หัวทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานทรงพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ วันนี้เวลา 17:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากที่ประทับชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เขตบางพลัด โดยมีแพทย์พยาบาลข้าราชการและประชาชนไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก โดยเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เวลา 17:38 น.ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรุงเทพมหานครได้ดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานพระราม 8 ตามพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณถนนบรมราชชนนีสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าต่อเนื่องไปยังถนนราชดำเนินและเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2545 โดยได้กำหนดแนวคิดในการสร้างสะพานเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์
เช่นเดียวกับพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้พระราชทานสะพานพระรามแปดเทพ
โดยเชิญพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 8 มาเป็นต้นแบบ
จากยุคจรันดร และสู่ยุคพระรามแปด เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำหรับการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์
พระอัฐมรามาธิบดินทร์
พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระมหากษัตริย์ผู้เป็นความยินดีของแผ่นดิน
พระอั
ซึ่งกรุงเทพมหานครร่วมกับกรมศิลปากรดำเนินการออกแบบและจัดสร้างโดยมีขนาด 3 เท่าของพระองค์จริงในพระอิริยาบถทรงยืนฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมพลพระหัตถ์ขวาทรงพระคทาจอมพลพระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงกระบี่ประดิษฐานบนแท่นที่สร้างขึ้นเพื่อให้พระบรมราชานุสาวรีย์มีความสูงระดับเดียวกับสะพานพระราม 8 มีความสง่างามสมพระเกียรติซึ่งนับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ได้มีการสร้างมา พร้อมทั้งจัดภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบเพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อสวนสาธารณะนี้ว่าสวนหลวงพระราม 8 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะและทรงวางพานพุ่มดอกไม้ที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังพระพลาพิธี
สยามินทราธิราชบรมราชบพิตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตร
รัชกาลที่ 8 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระเจ้าอยู่
และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์
ธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปวางที่โต๊ะหมู่บูชาครับ
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
นั้นเจ้าพนักงานพระราช ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ
แล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปวางที่โต๊ะหมู่บูชา ทรงคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ แล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปวางที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์แทนพระบรมอัฐิพระอัฐิ พระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระธรรมเจดีย์วัดกัลยาณมิตรขึ้นนั่งอย่างธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่หน้าพระราชอาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี
อะระหามิ สาวาทาด้วยคุณพระขันติคุณ
เชิญไปวางที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์แทนพระบรมอัฐิและพระอัฐิ
ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยแก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย
ทรงธรรมทรงศีลพระธรรมเจดีย์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงหลั่งทักษิโณทก
ทรงปราบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในวันสาวรี
พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
พระบาทสมเด็จพระ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
อัฐมะได้แผ่ปรากฏตลอดไปในนานาประเทศและสม่ำเสมอ รับพระราชทานแสดงได้ว่าทสูตรและสวดพระวินัย
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ปัญหาหรือความหลังแก้ไขก็ได้
เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2468 ณ
อีกอย่างหนึ่งหรือประชาชน ในเรื่องทันที
เมืองไฮเดนเบิร์กประเทศเยอรมนี
ขอถวายพระพร
เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 ขณะพระชนมายุ 8 พรรษา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทางด้านพระพุทธศาสนาและการศึกษาโดยเฉพาะการผลิตบุคลากรทางการแพทย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 พระชนมพรรษา 21 พรรษาทรงครองสิริราชสมบัติ 12 ปี สะพานพระราม 8 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และสะพานกรุงธนบุรีในชั่วโมงเร่งด่วน ที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาท